สวัสดีครับ ครับผม เห็นประกาศเรื่องที่บ้านที่จะขายครับ ครับใช่ครับ ครับผมนั้นเป็นพรุ่งนี้เลยได้นะครับ ได้ครับผม ครับผมพรุ่งนี้เจอกันครับขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ
ทำไมยังไม่นอนอีกฮะ
พ่อคะ หนูรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกนะอาชิ
แต่หนูรู้สึกจริงๆค่ะนะคะ
อ่ะ เพื่อทำให้อาชิสบายใจเดี๋ยวพ่อจะไปดูให้นะ
ค่ะ
ครับแป๊บนึงครับ อาชิ อาชิ
อะไรคะพ่อ
ในตู้มันน่ากลัวมากเลยอาชิ
มีอะไรอะคะ
ในตู้มันมี บาร์บี้ <laughs> พ่อบอกแล้วไงว่ามันมีอะไรฮะอาชิ
ค่ะ แต่ตอนนั้นหนูรู้สึกจริงๆนะคะว่ามันมีอะไรอยู่ในตู้อะค่ะ
ก็หนูทิ้งบาร์บี้ไว้อยู่ที่ตู้ไงมันอาจจะอยากเล่นกับหนูก็ได้นะ
ค่ะ
<laughs> งั้นรีบนอนนะเพราะพรุ่งนี้ตอนเช้าต้องไปเรียนอีกครับ โอเคงั้นพ่อไปนอนแล้วนะ
ค่ะ
ครับผมฝันดีนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
คุณนายนะ
ค่ะ พ่อคะ
ครับผม
พอดีว่าตุ๊กตาหนูหายไปไหนอะคะ
อ้าวเมื่อวานพ่อเอาให้อาชีแล้วนี่
แต่ตอนเช้ามันหายไปอะค่ะ
อ้าวแล้วมันหายไปได้ไงล่ะครับอาชีไว้ที่ไหนฮะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนั้นหนูก็นอนกอดอยู่บนเตียงอะค่ะ
อ๋อ ไม่งั้นเดี๋ยวพ่อช่วยหานะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อาชีเนี่ยต้องช่วยพ่อหาแว่นตาพ่อก่อนไม่งั้นพ่อไม่มีแว่นตาเนี่ยพ่อหาตุ๊กตาให้อาชีไม่ได้นะ
นี่ไงคะแม่
<laughs> โอ้ย
นี่ค่ะ
โอเคครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวอาชีไปรอพ่อข้างล่างนะ เดี๋ยวพ่อเตรียมตัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวตามไปนะครับ
ค่ะ อะไรอ่ะ ไม่ได้เราไม่ให้ แต่เราไม่ให้พ่อซื้อให้เราไม่ได้ซื้อให้เธอ แต่เราไม่ให้ไง ไม่ได้เราไม่ให้ เราไม่ให้พ่อซื้อให้เรานะ แต่เราไม่ให้อะ ไม่อย่าเอาของเราไปเราบอกแล้วไงว่าเราไม่ให้
อาชี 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 อาชีลูกพ่อ อาชี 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 อาชีวะ อาชี อาชีลูกพ่อ อาชี อาชีอยู่ไหนอะ อาชี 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 อาชี
พ่อคะ
อาชี อาชี เป็นอะไรไหมลูก อย่าหนีพ่อไปอีกนะ